โอเคฮะแล้วก็มาต่อใน part ที่สองนะครับคือ part แรกที่ทำเล่นนะโอเค part ที่สองนี่ เราจะมาเอาชีวิตรอดแบบจริงๆเลยนะครับผม ซึ่งตอนนี้เราก็ต้องหาไม้ก่อนแล้วกัน ใช่ไม้อย่างแรกแล้วก็หินนะ หินนี่ไงวิ่งมาก็เจอเลยโคตรดีเก็บไปซะ แล้วก็เอาหินเดี๋ยวพึ่งดีกว่า ผมว่าผมจะ หาเถาวัลย์มาทำเป็น ขวานก่อนดีกว่า อืมเมื่อวานผมก็ นอกรอบผมก็เริ่มซ้อมเล่นไปแล้ว โอเคก็พอจับจุดอะไรได้บ้างละอืมหลังจากที่ไม่เล่นนานนะเกมนี้ เป็นปีอะเกือบสองปีผมไม่เล่นอะ โอเคเราก็ ทำขวานก่อนเลยนี่ไง เราทำขวานเสร็จแล้วครับทุกคนก่อนอื่นเราก็ ต้องไปหาที่ที่เราจะสร้างบ้านกันก่อนซึ่งตอนนี้ผมไม่รู้ผมอยู่ตรงไหนนะ ผมจำไม่ได้แล้วกันเมื่อก่อนคือผมแบบเดินป่าชิวเลยนะ เออคือแบบรู้เลยตรงไหนอยู่ไหนอะแต่เดี๋ยวนี้ ไม่เล่นนานไงจำไม่ได้โอเคมี หิน เก็บไปสักเก็บไปสักสองก้อนพอ โอเค เดี๋ยวไปหาที่สร้างบ้านก่อนเลย โอ้เหี้ยเดินมาก็โดนมดกัดเลยสัตว์ มันกดดูไงวะ ตอนนี้ หาเอ้ย กัดไหน ขอตรงแขน มดมดกัด โอ้ยผมไม่รู้ว่าเอาอะไรรักษามด น่าจะอยู่เฉยๆน่าจะหายมั้งผมไม่แน่ใจเหมือนกัน เก็บไม้ก่อน โอเคเราไปหาที่สร้างบ้านต่อเลยกัน นั่นไง มีแคมป์ข้างหน้า ผมเจอแล้วที่สร้างบ้านผมว่าผมจะตั้งหลักปักฐานไว้ตรงนี้นะ เออซึ่งผมจำได้ว่ามันมี เตียงนอนอยู่ ไม่ใช่เตียงนี่เป็นเปลนี่ไง เปลนอนตรงนี้ โอเค แล้วก็จะมาฝักหลักปักฐานไว้ตรงนี้นะครับก่อนอื่นเราก็ต้องก่อ กองไฟก่อน นี่ ก่อกองไฟ ใส่กิ่งไม้เล็กหกอัน มีกิ่งไม้ใหญ่เท่าไหร่วะเก็บไป เสียงเหี้ยเลยเนี่ย เสียงแล้ววะ เสียงกิ้งก่าเหี้ยนี่เดี๋ยวมึงเดี๋ยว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  เดี๋ยวเรา เก็บไม้กันก่อนเก็บไม้รัวๆในช่วงนี้ <laughs> ช่วงตั้งหลักปักฐานนะเราไม่มีอะไรทำไม่ค่อยไม่ค่อยมีอะไรทำ ขาดไม้อีก แบททอนเดี๋ยว เราทำอันนี้ก่อนเลย ไอ้หอก ผมมันต้องได้ใช้แน่นอน อันนี้ประดิษฐ์เลยเราจะทำหอกนะครับ หอกไม่หงิดมา นี่ เอาไว้ป้องกันตัวนะ เราก็เจอคางคกหนึ่งตัว นี่ มันเกี่ยวแล้วมันจะได้อะไรวะคางคก เนื้อเหรอ เนื้อคางคกคางคกอ้อย ไอสัตว์ คนรังแกสัตว์ โอเคเดี๋ยวเราต้องไปตัดไม้เออ ไม่อะ ไม่อะเก็บไม้ใหญ่มาเลย เราจะทำไอ้นี่ด้วยทำที่ก่อไฟนะเก็บไม้เล็กไปก่อนกิ้งก่าเหี้ยนี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงเนี่ย วนยังวะฮะ วนยังฮะ เฮ้ย โอ้ไม่โดนเว้ยสันตีนหมาแดก เดี๋ยวมึงเจอกูเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงเจอกู นี่ไงสัส ทำไมมัน สังหารยากยังวะหืม หืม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  หืมหืมหืม วนจังเลยหานี่ เก็บมา เมื่อกี้ผมได้ยินเสียงเหมือนมี แมงมุมแถวนี้นะ นี่ไงจริงด้วย เฮ้ยตรงนี้มีกับดัก แมงมุมอยู่ข้างในเราเหยียบมันกัดวะเนี่ย แมงมุมบราซิลอย่าพึ่งแล้วกันตรงนี้ก็มีแมงมุม นี่ นี่ไง นี่ไง นี่แหละแทงอย่างยากเก็บได้ด้วย นี่ไง ซึ่งเรามี เราไม่มีไม้แห้งมีไม้แห้งเลยดิ เดี๋ยวผมเจอละไม้แห้ง นี่ไงครับทุกคน ใบไม้แห้ง ปึ๊บแล้วก็ใช้เถาวัลย์ พอปะเนี่ย เอ้ย ต่อไปจะเป็นหลังคานะครับ หลังคาอยู่หน้าไหน นี่ไงไม้ปาล์ม เพราะว่าเราไปตัดไม้ปาล์มพอดีเมื่อกี้เราก็เอามาใช้เลย เออ แล้วก็มีที่ save เกมก็มีของมีกองไฟตรงนี้ แคมป์ไฟนะตรงนี้คืออะไร โอ้ตรงนี้คือเนื้อตากแห้ง เรามีเนื้อดิบพอดีเราก็มาตากแห้งเลย จะได้ มี ที่กิน ตอนนี้ที่รถก็คือมีน้ำนะรถ เฮ้ย เสือ ไอ้เหี้ย เฮ้ย สัตว์ ไอ้สัตว์ มา มาอะไรตัวนี้ อืม อืมอืมอย่าหนี เฮ้ย เฮ้ยมันแผลเฉย เอาดูก่อนไอ้เหี้ยโดนกัดไปเยอะเลย โอ้โห ขาไปแล้ววะสองแผลสามแผลเลย ชิบหายแล้ว เราไม่มีผ้าพันแผลประเด็น มาตายวะเนี่ย มึงก็มาไวเกิน นี่ไงนี่ไงทันวะทันวะ มันมีแผลนะ เฮ้ยเหนื่อยเหี้ยเลยตัวนี้ จะตายห่าแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเราต้องครับครับเร็วๆ ตามมาเลย ทันวะเลือดจะหมดแล้ว คราวนี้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  เร็ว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  เหี้ยจะแตกแล้วมึงดูเหี้ยอะไรเยอะแยะ ไอ้สัส มึงจะดูดิไอ้สัสดูเหี้ยอะไรเนี่ย เร็วเร็วเร็วทันวะ เหี้ย เสือมาอย่างไวเลย เราแม่ง เลือดออกเราต้องเดินระวังระวังแล้วแล้วไปเหยียบงูทีเดียวคือเราตายแล้วนะ เนื้อก็ มีนิดเดียวในคางคก เราต้องไปนอนพักผ่อนก่อนดีกว่าผมว่า เราต้องกินเนื้อ เลือดถึงจะเพิ่ม สปานมือใช้เลยใช้เลย เป็นไข้เลยโอ้ย ลำบากเนอะชีวิต โดดไป เอาเนื้อ เนื้อคางคกมากินก่อน เอามาให้หมดเลย หาเอ้ยโคตรสวยอ่ะ มีถ่านไฟตรงนี้ โอ้ แย่จริงๆถ้ามันมาอีกรอบนี่ผมตายเลยเนี่ย ผมว่าเราต้องทำหอกไว้สองอันละ ไม่ไหว อันเดียวไม่ไหว มีไม้ยาวอ่ะ ไม้ยาวไม่มีอีกโอ้ลำบากแท้ ว่าเราต้องทำชุดเกราะด้วยแหละเดี๋ยวผมไปทำชุดเกราะด้วย อืม กินเลย นี่ เลือดเพิ่มอยู่มั้ง หรือเปล่า ไอ้เหี้ยน้ำก็จะแดกไอ้สัตว์ ทำไมเลือดไม่เพิ่มวะ น้ำก็หิวเดี๋ยวหยิบก่อนเลย มีเห็ดแถวนี้วะผมไม่มีน้ำสะอาดกินเลย ประเด็น เราต้องได้แดกน้ำปรสิตอะ ไปหาเอาก็แล้วกันดื่มเลย เห็ดแก่ปรสิต เสือมันอยู่แถวนี้อ่ะเอ้ยแต่เรายังไม่ติดปรสิตเนี่ย กินเลย ติดละสอง หลอนๆนะตอนนี้แม่งมืดด้วย เห็ดไม่มีโอ้โคตรสวยอ่ะ สวยจัด เสือมันวิ่งเข้ามาในนี้ไม่น่าน่าจะไปแล้วมั้ง ข้างหน้าขอให้มีเห็ดไม่ใช่เห็ดปรสิต เห็ดอะไรเนี่ย ไม่ใช่เห็ดแก้ปรสิตอะเห็ดอะไรวะ มีปิงด้วยโอ้ยสัตว์ มันลำบากชิบหายเลย นี่นี่ ปิงก็แดก อูแผลเน่าติดเชื้อ แบบแผลเน่าเลยผมต้อง ให้หา ของมาปิดแผลอีก น่า ใบยาสูบเปล่าวะ แต่เห็ดแก้ปรสิตก็ยังไม่มีเลยวะโอ้โคตรโคตรแย่สภาพชีวิตตอนนี้ ไม่ใช่ล้างตัวกูจะเอาเก็บหินเลย ไหนมีแล้ววะข้างไหนมีกระโหลกใครไม่รู้ ใจก็เต้นตึกตักตึกตักไม่จะตายห่าแล้วโอ้ยเป็นไข้แล้วนะตัวผม เห็ดปรสิตก็ไม่มีสภาพชีวิตย่ำแย่ อืมแต่ข้างบ้านเรามีต้นไม้ใหญ่เนี่ยเราไปดูเห็ดฟ้าปะ ดูเห็ดฟ้าจะมีปะวะ ไอ้ยี่เดินมาโดนมดกัดกูแตกเลยห่าเอ้ยสุดตีน
死んでいる。